ทุกคืนวัน ดูมันมีอะไรอยู่ใน
ดวงตาคู่นั้น
ฉันไม่รู้อยู่สักวันว่าเธอมีใจให้ต่อกัน
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่าไม่อยากจะคาดเดา
เราอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่า
รู้สึกอยู่หรือเปล่าเพราะว่าฉันรักแต่เธอรู้สึกหรือเปล่า ขอเสียงปรบมือให้กับน้องน้ำหน่อยครับ
ค่ะ
โผล่มาสองรอบเลยนะวันนี้
คืนนี้เราได้ร้องเพลงกันสักทีนะคะพี่ภาคิน
ครับผมอ๋อเล่นละครด้วยกันเล่นละครด้วยกัน
เป็นพี่ภาคินของหนู
ตอนต่อไปน้ำเริ่มนะ
ฉันทำได้
ก็ไม่รู้ยังเฝ้ามองเธออยู่ ทุกคืนวันดูมันมีอะไรอยู่ใน ดวงตาคู่นั้น บอกฉันไม่รู้อยู่ทุกวัน
กัน
หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่าไม่อยากจะคาดเดา
เราจะคิดไปเอง
หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่ารู้สึกอยู่หรือเปล่าเพราะว่าฉันรักแต่เธอรู้สึกหรือเปล่า เธอคิดอยู่หรือเปล่า ไม่อยากจะคาดเดา รู้สึกอยู่หรือเปล่า เป็นเกียรติมากวันนี้เป็นเกียรติมากที่ได้มาร้องเพลงด้วยกันเพิ่งซ้อมกันเมื่อคืน
อ่ะฮะ
ซ้อมทางไลน์
ซ้อมทางไลน์
เอาเราอ่านเพลงให้แล้วก็ให้น้ำ
ใช่ค่ะอัดเพลงนี้ทำไมไม่รู้ซึ่งหนูรู้จักอยู่แล้ว
เอาเหรอโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมีคนช่วยร้องอ้าวพร้อมกัน หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือ
ไม่ได้ยินเลย
ไม่อยากจะคาดเดาเราอาจจะคิดไปเอง หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่ารู้สึกอยู่หรือเปล่าเพราะว่าฉันรักแต่เธอ
หรือเปล่า
รู้ว่ามีความหมายได้พบกันหรือเปล่า หรือเปล่า แต่ฉันไม่เคยมั่นใจ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณมากค่ะที่ชวนขึ้นมาแจมนะคะหวังว่าเราจะได้เจอกันอีก
AF11 ใช่ไหม
พี่เราถ่ายละครด้วยกัน
อ๋อเหรอ
6 เดือน
โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่นู่น
อ่ะฮะ
ที่ไหนรู้ยัง
รู้
ที่ไหน
สวนผึ้งราชบุรีค่ะ
โอเควันไหน
วันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
พุทธศักราช
เฮ้ยอันนี้ยาก 2558 ค่ะ
เก่งมากครับซื้อบัตรได้ที่ไหน
ใช่ ซื้อบัตร
ที่เขาขายเหรอ
ตรงไหนขายบัตรซื้อได้เลย
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
ราคาเท่าไหร่รู้ยังมีคนบอกยัง
1,300 บาท
เก่งมาก
พี่เดี๋ยวหนูว่าพี่ไม่รู้ใช่ไหมพี่ถามหนูเงี้ย
พี่รู้แล้วน้ำบอกพี่เมื่อกี้
เนี่ยค่ะหนูถ่ายละครกับผู้ชายคนเนี้ยพี่คิดว่าหนูจะโดนอะไรบ้างคะอ้าวเป็น
เฮ้ยอย่าไปเฮ้ยพูดอะไร
ไม่ใช่โดนแกล้งโดนแกล้ง
เมียพี่มา
พี่ก้อยอ่ะเป็นคนที่คอยดูแลหนูตลอดเวลา
อ๋อโอเคโอเค ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นที่สวนผึ้งนะ
เออ ค่ะ งั้นหนูทิ้งให้พี่แล้วหนูไปแล้ว
ได้ก็ขอบคุณมากเลยนะไปเจอกัน
ค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องน้ำหน่อยครับ โอเคมาสนุกกันต่อครับ